สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ต่อติ้วคาร์เซ็นเตอร์ศรีราชานะคะสำหรับลูกค้าหรือว่าเพื่อนๆที่เข้ามาแล้ว เสียงชัดเจนไหมคะ ถ้าเสียงชัดเจนยังไง กดหัวใจให้นิดนึงนะคะ นี่ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ มาเจอกันวันอากาศร้อนๆอีกหนึ่งวันที่ข่าวบอกว่าวันนี้อากาศร้อนมากๆนะคะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังเข้ามานะคะ บอกเลยว่าคุณโชคดีมากๆนะคะ ก่อนที่ไฟแนนซ์จะเปลี่ยนเงื่อนไขนะคะ ก่อนสิ้นเดือนนี้ยังไงลูกค้าออกรถแบบง่ายๆกับพี่ปลาได้เลยนะคะ พี่ปลาประจำอยู่ที่เต็นท์ต่อติ้วคาร์เซ็นเตอร์นะคะศรีราชาใกล้วัดพระประธานพรค่ะ รถเก๋งรถกระบะมีพร้อมนะคะ พร้อมส่งมอบ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอเพื่อนๆกันนิดนึง เดี๋ยวจะพาไปดูรถกันแบบไม่เสียเวลาเลยค่ะ เอ กลับกล้องยังไง เอกลับกล้องยังไง ยังไงดี สวัสดีเพื่อนๆที่กำลังเข้ามานะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาไปดูรถที่ออกง่ายๆเจอแล้ว สำหรับรถที่ออกง่ายๆนะคะ ก่อนที่ไฟแนนซ์นะคะจะเปลี่ยนเงื่อนไขสิ้นเดือนนี้นะคะ จากที่ ออกยากอยู่แล้ว ตอนนี้ถ้าเกิดเลยสิ้นเดือนนี้ไปนะคะ วุ่นวายมากกว่าเดิมนะคะ ตอนนี้ถ้าลูกค้าที่เป็นพนักงานบริษัทอายุงานถ้าเริ่มต้นที่สี่เดือนผ่านโปรก็สามารถออกได้แล้วนะคะ ไม่ต้องใช้คนค้ำสำหรับลูกค้าที่ถามว่าต้องใช้คนค้ำไหมอะไรแบบนี้ไม่ต้องนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เพื่อนๆท่านใดที่อยากได้กระบะหรือว่าอยากได้เก๋งนะคะ
Bluetooth mode.
request มาได้เลยนะ
Low battery.
เอ้าทำไมไม่ request ได้เลยนะคะว่าอยากได้กระบะผ่อนเท่าไหร่เก๋งผ่อนเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวพี่ปลาพาไปดูนะคะสำหรับลูกค้าที่หารถอยู่บอกเลยว่า เพียงแค่บัตรประชาชนหนึ่งใบและสลิปเดือนล่าสุดนะคะ คุณได้รถไปใช้แน่นอนแบบง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวสักครู่ค่ะ ร้านเราอยู่ที่ถนนเก้ากิโลใกล้วัดพระประธานพรนะคะ ให้ดูแวบๆระหว่างรอเนาะคันนี้นะคะ คันนี้ผ่อนเพียงแค่ สามพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะเกียร์ธรรมดาค่ะ เป็นเกียร์ธรรมดานิสสันมาร์ชผ่อนเริ่มต้นแค่ สามพัน เท่านั้นนะคะฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนค่ะ เดี๋ยวขอ ต่อระบบนิดนึงนะคะ ลูกค้าท่านใดที่หารถผ่อนเบาๆนะคะ เป็นหนึ่งในอีโคคาร์ที่ ขับง่ายขับดี ประหยัดน้ำมันค่ะ เอทำไมต่อไม่ได้ สักครู่นะคะเพื่อนๆที่กำลังเข้ามานะคะยังไงก็ไปทานน้ำเรากลับมาอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะคะอย่าเพิ่งไปไหนกันนะคะก่อนไฟแนนซ์จะเปลี่ยนเงื่อนไขยังไง
Don't wanna know what kind of dress you wearing tonight. If he's holding on to you so tight, way I did before.
ไปค่ะ
I overdosed, should've known your love was a game.
ร้านเราอยู่ถนน เก้ากิโลศรีราชานะคะสำหรับเพื่อนๆที่หากระบะอยู่นะคะเรา
Now I can't get you out of my brain.
มีกระบะ
Oh, it's such a shame
พร้อมเสิร์ฟหลายคันค่ะ เพราะว่าเรามี
we don't talk anymore.
สองจุดที่สำหรับ ใช้จอดรถนะคะแต่ว่าเน้นๆหลักๆ
We don't talk anymore.
เลย
We don't talk anymore like
รถเก๋งช่วงนี้ขายดีมากรถกระบะก็ไม่แพ้กันนะคะ
we used to.
เสียงชัดกันไหมคะเพื่อนๆถ้าเสียงชัดยังไงฝากคอมเมนต์ตอบให้หน่อยนิดนึงนะคะว่าเสียงชัดนะคะ อ่า มาเลยค่ะไม่เป็นการเสียเวลานะคะสำหรับโอ้ อยากได้ร่มจังเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะมีคนมาส่งของคนมาส่งของเนี่ยโดนเราขายรถไปแล้วหลายคันเพราะว่าเขาถูกใจสวัสดีค่ะ จ่ายเงินยังคะ จ่ายเงินยังคะจ่ายแล้วจ่ายแล้วเนาะโอเค เดี๋ยวไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวพี่พาไปดูเดี๋ยวพี่ปลาจะพาไปดูนะคะ ขอเอาร่มหน่อย วันนี้อากาศร้อนร้อนจริงๆค่ะแต่ว่าบรรยากาศเหมือนฝนจะตก เวียนหัวกันไหมคะเพื่อนๆ ไปค่ะ พอดีเพิ่งมีรถเข้ามาใหม่แล้วเพิ่งล้างเสร็จนะคะเพียงแค่ เดือนละ หกพัน บาทตลอดสัญญานะคะสำหรับลูกค้าที่หาอยู่อยากได้รถเก๋งปีใหม่ๆกว้างๆนะคะ มาแล้วค่ะ สำหรับลูกค้านะคะที่หาอยู่ว่าอยากได้รถที่มันกว้างๆนะคะ นี่ คันนี้เนาะลูกค้าไปออกป้ายแดงค่ะ แล้วระหว่างที่รอรถป้ายแดงอยู่ก็ไม่รู้ว่ารถป้ายแดงจะได้เมื่อไหร่ใช่ไหมคะ เพราะว่าเขาไม่ได้มีพร้อมจำหน่าย ปรากฏว่าไปเปลี่ยนยางค่ะ ปี สองพันยี่สิบสี่ ยางปีนี้เลยนะคะ พอเปลี่ยนเสร็จปุ๊บ ขับมาจอดที่บ้าน ลูกค้า เซลล์ป้ายแดงเนาะโทรมาบอกว่าพี่ครับได้รถแล้วครับ นี่เลยค่ะ สบายใจร้านเราเลย รับซื้อถึงบ้านยางกู๊ดเยียร์ปี สองพันยี่สิบสี่ ใหม่ๆกริบกริบไปเลยนะคะ เห็นไหมคะ ยางใหม่มาก คันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆได้ไปนะ บอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะคะสำหรับ Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบสี่ นะคะ ซื้อเงินสดก็ได้ ซื้อจัดไฟแนนซ์ก็ได้แล้วแต่ลูกค้าเลยนะคะ ราคาเงินสดคันนี้เราขายเพียงแค่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ราคาลูกค้าจะรู้สึกว่า เอ๊ะ สามแสนจะต้องผ่อนแพงแน่ๆเลย บอกเลยว่ารถเรานะคะ เราซื้ออยู่ในเงื่อนไขของธนาคารที่จัดไฟแนนซ์ไม่ให้ปีเก่าต่ำกว่า สิบ ปีนะคะ คันนี้ลูกค้าผ่อนเพียงแค่ หกพัน หกพัน คุณดูสภาพนะ สีเดิมนะคะ ไม่ได้เก็บสีไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรอะ สีเดิมๆจากตัวรถเลยนะคะ นี่ คือสวยมากๆ ป้ายภาษีพรบนะคะ ครบทุกสิ่งอย่างลูกค้าซื้อเนี่ย คุณได้รถที่เขาเรียกว่าอะไร หมดปัญหาเรื่องความกังวลใจหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็น ความสะดวกสบายในการนั่งนะคะ ความกว้างขวางนะคะ คุณได้หมดเลยตรงนี้เนาะ มือเดียวป้ายแดงนะคะ เข้าศูนย์ตั้งแต่กิโลเมตรแรกจนปัจจุบันเลยนะคะ ภายในนะคะ ทีมงานเราสปาให้แล้วนะคะ มูลค่ามากกว่า ห้าพัน บาทแน่นอนของการสปารถนะคะ นี่ ภายในนะคะ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันด้านซ้ายเนาะ ควบคุม ควบคุม อ่า ตรง entertain ตรงกลางเนาะ วิทยุเครื่องเสียงนะคะ เรามีปุ่มควบคุมที่พวงมาลัยด้วย ภายในนะคะ เป็นเบาะผ้าเนาะ เดินด้วยด้ายสีขาวนะคะ เป็นสีเบจ two-tone แต่คุ้มมากๆสำหรับเพื่อนๆที่หาอยู่หรือ ใครที่ผ่านมาเห็น TikTok นี้นะคะ หรือมาอยู่กับพี่ปลาแล้วนะคะ ใครที่เข้ามาเนาะดูเฉยๆ ดูเฉยๆ เดี๋ยวลืมกันนะคะ ฝากกดติดตามพี่ปลาไว้ด้วย เพิ่มเพื่อนกันไว้ด้วยนะคะ คันนี้เราขายเพียงแค่ สามแสน กว่าบาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น หกพัน บาท รถเก๋งที่ไหนก็มีแต่รถดีๆ อยากให้นึกถึงร้านเราเป็นร้านแรกนะคะ ต่อติ้วคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ แวะมาศรีราชามาเซ็นทรัลศรีราชานะคะ ไม่ไกลจากร้านเราแวะมาได้เลย มาจองมาทดลองขับกันได้นะคะ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนยืนยันค่ะนะเดี๋ยวเราไปดูช่องเก็บสัมภาระกันนิดนึงว่าคันนี้นะคะ กว้างขวางแค่ไหน วันนี้เป็นวันธรรมดาเป็นวันทำงานอีกวันหนึ่งของเพื่อนๆใช่ไหมคะ ช่วงนี้ใกล้เที่ยงแล้ว อย่าลืมทานข้าวกันนะคะ หรือสำหรับลูกค้าท่านใดที่สงสัยว่าแบบนี้ฉันออกได้ไหมฉันออกได้ไหมก็สามารถสอบถามได้นะคะ โอ้เดี๋ยวก่อนเปิดข้างหลังก่อน อุ๊ย อ่า มาเลยคันนี้มาดูห้องเก็บสัมภาระกันค่ะ จะเที่ยงแล้วอย่าลืมทานข้าวกลางวันกันนะคะนี่ ข้างในนี่เดาว่าถุงก๊อฟน่าจะได้สัก สองถุงนะ แล้วก็ ร้อนมากกว่านี้ แล้วก็ตรงช่องเก็บสัมภาระนะคะ ก็จะมียางอะไหล่เรียบร้อย ครบคันค่ะ สวัสดีคุณพยอมนะคะ สวัสดีคุณสมพงษ์สวัสดีคุณ แตงมี เอ๊ะ คุณทองมีหรือเปล่าคะ สวัสดีเพื่อนๆที่กำลังเข้ามานะคะ ยังไงก็ฝากดูกันนิดนึง ฝากติดตามกันไว้นะคะ เราไม่พลาดแน่นอน หรือสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้รถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันนะคะ หนึ่งในนั้นยี่ห้อในนั้นต้องมีนิสสันแน่นอน ของเราเราจัดนิสสันมาให้แล้วแทบทุกรุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนิสสันมาร์ชนิสสันอเมร่านิสสันโนตนะคะ มีครบครบเลยสำหรับเพื่อนๆที่หาอยู่ คันนี้นะคะเป็นเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย นะคะ อีโคคาร์ประหยัดน้ำมันมีกล้องรอบคันแล้วสำหรับนิสสันโนตคันนี้ หกพัน ต้องดูว่าคุณชอบสไตล์ไหน หกพัน ถ้าชอบใหญ่ๆ นั่งสบายนะคะ คันนี้ก็ผ่อน หกพัน เหมือนกันปี สองพันสิบสี่ นั่งสบายประเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กว้างนุ่มนะคะ ก็ต้องยกให้กับเขาเลยที่เป็น อันติสนะคะ หรือถ้าลูกค้าที่เป็นวัยรุ่นหน่อยนะคะ อยากได้รถ ห้า ประตูอเนกประสงค์ก็คันนี้เลยนะคะนิสสันโนตปี สองพันสิบเจ็ด ต่างกันก็คือต่างกันเรื่อง ราคานะคะ แล้วก็ปีค่ะคันนิสสันโนตนี่ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าพัน เท่านั้นสำหรับลูกค้าที่หาอยู่ ห้า ประตูตอนนี้เนาะ ห้า ประตูตอนนี้มีทั้ง นิสสันโนตนะคะ โตโยต้ายาริสนะคะ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนคันนี้สีส้มอิดนะ ผ่อนเพียงแค่ ห้าพัน เท่านั้นนะคะ ห้าพัน ตลอดสัญญาก็จะมีนิสสันโนตมี เอ่อโตโยต้ายาริสคันนี้นะคะ สีส้มอิดมากันเป็นคู่ๆจัดกันไว้เป็นคู่ๆเลยนะคะสำหรับ เด็กๆบ้านตอติ้วคาร์เซ็นเตอร์นะคะ พร้อมส่งมอบนะคะ รถที่ร้านเรา ตอนนี้คำถามที่ลูกค้าถามเยอะๆเลยนะคะ ก็คือจะถามว่าถ้ามีล่าช้าออกได้ไหม มีล่าช้าล่าช้าแบบไหนปรึกษากันมาก่อนนะคะ เป็นต้นว่าถ้ามีล่าช้าเกิน เก้าสิบ วัน รบกวนให้ไปจ่ายให้เป็นปกติก่อน หลังจากจ่ายเป็นปกติแล้วอีก หก เดือนยื่นได้ค่ะ นี่ คันนี้ก็สวยนะคะ เพิ่งเข้ามาเลย ชุดแต่งครบ ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตสปอยเลอร์นะคะ เซ็นเซอร์มีครบแล้ว นี่ สวัสดีคุณวิโรจน์ค่ะ สวัสดีลุงหวน สวัสดี เอ เอฟ บี โอ แอล ใครเอ่ย นี่นะคะ สำหรับรถเก๋งเราก็มีหลายคัน ตอนนี้บรรยากาศแบบฝนจะตกมากๆเลย อ่า คันต่อมานะคะ สำหรับลูกค้าที่หาอยู่สำหรับรถกระบะเนาะ นี่ คันนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบสาม แต่ว่าจัดทรงเปลี่ยนตัวแปลงหน้ามาให้แล้วเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ ลูกค้าก็จะแต่ว่าเครื่องตัวตัวของเขาเดี๋ยวนะ รุ่นตัวรถก็คือ Isuzu D-Max สองจุดห้า เอส สี่ ประตูนะคะ ปี สองพันสิบสาม คันนี้เราขายอยู่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ อ่า สำหรับสาวกที่ชอบแบบว่าซิ่งหน่อย คันนี้เหมาะเลย คันนี้มีแต่งท่อแล้วนะคะ อ่า เปลี่ยนหม้อน้ำ เดี๋ยว เดี๋ยวเปลี่ยนหม้อน้ำจะตกใจ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แต่งตัวที่ตัวไหนที่เป็นพลาสติกอะค่ะ เจ้าของเดิมเขาก็จะเปลี่ยนเป็นตัวที่ทนกว่า ลูกค้าก็จะสามารถที่จะใช้งานแบบยาวๆได้เลยนะคะ หรือคันข้างๆกัน ถ้าใครที่ชอบเดิมๆหน่อยนะคะ ก็จะเป็นคันนี้เลย Isuzu D-Max สองจุดห้า แซด นะคะ Z ของเกียร์ธรรมดาก็จะเป็นตัวท็อปสุดๆของเกียร์ธรรมดาแล้ว คันนี้เราขายเป็นแค่ สามแสน ต้นๆค่ะ ถ้าสะดวกซื้อสดก็คุ้มค่ะ จัดไฟแนนซ์ก็ยังจัดได้อยู่สำหรับปี สองพันสิบสอง หาอยู่บอกเลยนะคะ คุ้มมากๆ แล้วแถมแม็กมาให้แล้วทุกคันนะคะ ถ้าเป็น D-Max คันสีเทา คันนี้ปี สองพันสิบสอง ค่ะ คันนี้ปี สองพันสิบสอง นะคะ ขายอยู่ สามแสนสี่หมื่น ค่ะ เดี๋ยวไปดูข้างหลังกัน คันนี้เป็นตัว Z นะคะ ตัว Z ก็คือตัวท็อปของเกียร์ธรรมดาแล้ว สีขาวปี สองพันสิบสาม ค่ะ ปี สองพันสิบสาม เครื่อง สองจุดห้า เดี๋ยวพาไปดูนิดนึงว่าเขาแต่งเครื่องแบบไหนมานะคะ วันนี้ทีมงานล้างรถไม่ทัน เพราะว่าจัดไฟแนนซ์ลูกค้าบางท่านที่ คือร้านเราตอนนี้ค่ะ เรามีโปรโมชั่นอีกแบบหนึ่งให้ลูกค้านะคะ มาจัดไฟแนนซ์ก่อนเลย ผ่านแล้วก็เลือกรถนะคะ มันก็จะง่ายกับลูกค้ามากตรงที่ว่า ไม่ต้องมากังวลว่าฉันจะออกได้ไหม ฉันจะออกได้ไหม แต่ถ้าคุณมั่นใจ หรือไม่มั่นใจ มายื่นเรื่องดูก่อนได้ พนักงานบริษัทใช้แค่บัตรประชาชนแล้วก็สลิปเดือนล่าสุด แต่ถ้าเป็นพนักอ่าเป็นอาชีพกิจการส่วนตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกันเป็นเคสๆไป โอ้ย อ่า คันนี้นะคะที่เป็น Isuzu D-Max สีขาวเมื่อกี้ปี สองพันสิบสาม ค่ะ เราขายราคาหน้าร้านอยู่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เนี่ยค่ะ ก็คือด้วยตัวเครื่องตัวนี้เป็นตัวเดิมนะคะ ฝาครอบก็ยังมีอยู่นะคะ ฝาครอบยังมีอยู่ เปลี่ยนมาก็จะเป็นตัวเทอร์โบ นี่นะคะ แต่เครื่องตัวนี้เครื่องเดิม เครื่องเดิมมากๆ แล้วก็ตัวกรองนะคะ ปกติก็จะเป็นกรองแบบพลาสติก ตัวนี้ก็จะเป็นเปลี่ยนเป็นกรองหัวเห็ดมาแล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้อ่ะ ปกติก็เป็นพลาสติกเหมือนกัน ตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้แล้ว เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วยังไงก็ฝากติดตามพี่ปลาไว้หน่อยนะคะ ร้านเราอยู่ถนน เก้า กิโลศรีราชาใกล้วัดพระประธานพรค่ะ อ่า ดูกันเป็นจุดๆไปเลย แต่โดยรวมในสิ่งของสำคัญสุดสำหรับรถกระบะแต่ละคันเนาะ คือถ้าที่เราเนี่ยเราจะเน้นมากเลยค่ะ เรื่องว่าแผ่นเพจต้องเป็นแผ่นเพจเดิม ฝากระโปรงนะคะ ก็ต้องเป็น ฝาเดิมนะคะ เพื่อที่ลูกค้ามาดูจะได้มั่นใจว่าเราเช็ครถทุกคันก่อนที่เราจะนำเข้ามาขายในร้านเรา แม้แต่สติกเกอร์พวกนี้นะคะ เรายัง ต้องดูเลยค่ะ เพราะว่าถ้ารถที่เคยเปลี่ยนพวกฝากระโปรงมาแล้วเนี่ย สติกเกอร์สติกเกอร์เนี่ยไม่มีแล้ว นี่นะคะ ให้ดูกันเป็นช็อตๆไปเลยค่ะว่า วงกลมวงกลมแบบนี้เนาะ ถ้าลูกค้าดูนะคะ ก็เอามือสามารถที่จะต้องเขาเรียกว่าอะไรอะเอามือไปวนๆได้โดยที่มันไม่บาดมืออะค่ะ ครบหมดแล้ว คราวนี้จะว่าเขาเรียกว่าอะไรอะจะซิ่งก็ซิ่งนะ อยู่ที่การขับขี่ด้วยแหละว่าของคนใช้อะใช้ คนที่ ขับเคยขับกับรถกระบะ แล้วเคยอยู่กับรถกระบะมานานไหมนะคะ เพราะว่าถ้ารถที่เป็นรถแต่งแบบเนี้ย แล้วเหยียบอย่างเดียวเลยไม่เบาเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะ อยู่กับเราไม่นาน แต่ถ้าเราเคยใช้รถที่มีแต่งประเภทนี้มาแล้วบ้างนะคะ เขาแต่งพวกนี้เพื่อให้เจ้าของรถขับง่าย ขับเบากว่าเดิม มีแรงมากกว่าเดิมนะคะ หรือ เพื่อนๆที่อยากแสดงความคิดเห็นช่วยกับพี่ปลาก็สามารถที่จะเม้นต์มาได้เลยนะคะ ว่าที่เขาแต่งกันแบบนี้เพราะอะไร แต่โดยรวมๆเลยก็คือลูกค้าที่เป็นวัยรุ่นน่ะ ก็ก็ถือว่าชอบอยู่นะ คันนี้มันปล่อยหมึกได้ค่ะ อ่าพี่แล้วถ้าพี่ผมซื้อรถแบบนี้ไปผมจะต่อภาษีได้ไหมผมจะตรวจตลอผ่านหรือเปล่า ได้ค่ะ เพราะพี่ก็ตรวจปกติ แต่ว่าเวลาที่เราขึ้น ขึ้นตรงที่มันไปสัมผัสล้อค่ะอย่าเหยียบคันเร่งเยอะเหยียบเบาๆ เพราะถ้าเหยียบแรงเดี๋ยวมันจะมีควันออกมาเนาะ มันจะเป็นควันดำๆ อ่าคันนี้นะคะฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นประมาณอยู่ที่ประมาณ แปดพัน สำหรับเพื่อนๆที่หากระบะสี่ประตูตัวเตี้ยนะคันนี้ก็อยากให้นึกถึงไว้เลยค่ะว่าถ้าอยากซื้อกระบะสี่ประตูตัวเตี้ยสีขาวสี่ประตูเกียร์ ธรรมดานะคะแวะมาที่ร้านพี่ปาได้เลยนะคะถ้ามาจาก ศรีราชาถ้ามาจากอันนี้ดีกว่า ถ้ามาจากทางตึกคอมศรีราชานะคะก็ขับตรงเข้ามาอย่างเดียวเลยค่ะสุดทางเกือบออก อ่าบายพาสมอเตอร์เวย์นะคะก็จะเจอเต็นท์เลยอยู่ขวามือเนาะ นั่งรถไฟก็นั่งมาได้นะถ้าจะมาที่เต็นท์เรา รถไฟก็นั่งมาลงสถานีชุมทางศรีราชาเลยค่ะโทรมาเดี๋ยวพี่ปาไปรับเองนะคะคันนี้เนาะมือเดียวป้ายแดง แม็กใหม่ยางใหม่นะคะสำหรับตัวนี้แม็กจะเป็นลาย แม็กจะเป็นลายรถซิ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวจะบอกว่าเอ๊ะทำไมล้อมันเป็นลายแบบ เลี่ยมๆโล้นๆเนี่ยยางใช้ได้อีกนานไหมนานเลยนะคะยางปี พี่ดูก่อน ยางปีสองพันยี่สิบสามค่ะ รถสวยรถดียางปีเก่าก็ไม่ได้นะที่ร้านเราเราทำ เปลี่ยนยางให้ทุกคันนะคะ คันไหนยางฉีกยางเสื่อมเราต้องเช็คก่อนที่เราจะไม่ให้ลูกค้ารับรถนะคะกระบะเนาะยังไม่ได้มาโชว์ตัวเลยปีสองพันยี่สิบ ลูกค้ามาจองหลังร้านค่ะเซ็นสัญญาเสร็จรถมาปุ๊บมาเห็นปุ๊บถูกใจตอนนี้ล้างล้างยังไม่ทันส่งมอบเลยค่ะ เมื่อวานก็รับไปคันหนึ่งเป็นรถเก๋งผ่อน สี่พัน บางทีลูกค้าที่บอกว่าอยากผ่อน สี่พัน อยากผ่อน สี่พัน แต่เราก็ต้องไปเจอคนละครึ่งทางเนาะว่า ผ่อน สี่พัน ก็ต้องอยู่ในปีไหนประมาณไหนนะคะถ้าคันไหนที่พี่ทำได้พี่ช่วยแน่นอนนะคะ คันนี้เป็นปีสองพันสิบสามค่ะ คันนี้ไม่มีตรงไหน ไม่มีตรงไหนไม่เดิมเพราะว่าจากโชว์รูมมาแบบไหนแบบนั้นหมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้านะคะกระจังหน้าตัวนี้เนาะก็จะเป็นของเดิมมาจากโรงงานเลยนะคะแต่ถ้ากระจังหน้าจะเป็นแบบด้านซ้ายที่เป็นคันสีเทาอันนี้คือเจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนกระจังหน้ามาถ้าของเดิมตัว S จากโรงงานนะคะต้องเป็นแบบนี้เลยนะคะคันนี้เป็น Isuzu D-Max สองจุดห้า Space Cab ปีสองพันสิบสามเกียร์ธรรมดาค่ะเราขายคันนี้เพียงแค่ สามแสนสี่ จัดไฟแนนซ์เท่าไหร่ปล่อยหมดนะคะก่อนไฟแนนซ์เปลี่ยนเงื่อนไขเนาะบอกเลยอีกแค่ไม่กี่วันเท่านั้นอีกแค่ไม่ถึงอาทิตย์นะคะ อีกแค่ไม่ถึงอาทิตย์เท่านั้นนะติดต่อมาหาพี่ปาได้เลยนะคะก่อนที่ไฟแนนซ์จะเปลี่ยนเงื่อนไข อาชีพพนักงานบริษัทรับเงินสดมีประกันสังคมนะคะขั้นต่ำประกันสังคมขอเจ็ดร้อยห้าสิบคุณออกได้ ไม่ต้องถามว่าต้องใช้คนค้ำไหมตอนนี้คนค้ำไม่มีประโยชน์ค่ะเขาไม่ได้ต้องการคนค้ำขอแค่คนซื้อไม่ติดแบ็คลิสต์นะคะหรือลูกค้านะคะที่ ผ่อนรถหมดไปแล้วนะคะไปยื่นที่ไหนก็บอกว่าไม่ฟรีดาวน์ไม่ฟรีดาวน์ฉันผ่อนรถหมดมาเป็นห้าปีสิบปี ถ้ารถคุณยังใช้อยู่แล้วอยากมาออกคันใหม่ก็ฟรีดาวน์แค่คุณเก็บสำเนารถมาให้พี่ดูด้วยนะว่าเรามีกรรมสิทธิ์เป็นเจ้าของรถจริงๆก่อนหน้านี้มาแล้วหนึ่งคันคันที่สองก็จะออกง่ายขึ้นนะคะ คันนี้ก็จะมีแม็ก แม็กก็จะแตกลายกันไปค่ะ แต่ว่าถ้าจัดเต็มได้เต็มราคาขายเนี่ย มาบอกพี่ปาเลย เดี๋ยวจัดให้ว่าชอบแม็กแบบไหนนะคะ หรือจะเป็นคันข้างๆกันนะคะ คันนี้เป็นปีศูนย์เจ็ด ขายแค่ สองแสน กว่าบาท สำหรับเพื่อนๆที่หาอยู่ที่เป็นรถราคาย่อมเยาเนาะ ก็แนะนำกระบะคันนี้เหมือนกันนะคะ เพราะว่า ใช้ง่ายใช้ดี นี่ นะคะ อ่า สำหรับเพื่อนๆที่หารถกระบะนะคะ รถกระบะรถเก๋ง ยังไงแวะทักทายมาหากันได้เลย คุณได้รถใช้ก่อนสงกรานต์แน่นอนนะคะ ไม่ต้องไปรอค่ะ อย่าไปรอว่าต้องเก็บตังค์แล้วค่อยมาลองจองดูหรืออะไรอย่างนี้ เอาแค่ว่าเราต้องรู้เครดิตเราว่าเราไม่ติดแบล็คลิสต์ เราไม่ติดแบล็คลิสต์แล้วยังไง อายุงานเราเท่าไหร่ อายุงานเราสี่เดือนขึ้นไป ทักมาหาพี่ได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง ห้า ศูนย์ สี่ หก สอง นะคะ หรือถ้าอายุงานเพียงแค่หกเดือนหรืออะไรอย่างนี้ก็ทักมาได้ออกได้ค่ะ เนาะ วันนี้คนน้อยจังเลย เดี๋ยวเรามาเพิ่ม เดี๋ยวเรามาขอลงไลฟ์ก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวมาเจอกันช่วงเย็นอีกรอบหนึ่งนะคะ น่าจะมีรถอีกคันหนึ่งที่ล้างเสร็จ ยังไงอย่าลืมทานข้าวกันด้วยนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝนตกสุรักษาสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้โอ้